ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี
สวัสดีครับพบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ ในช่วงนี้นะครับก็คงเป็นช่วงที่หลายท่านเพิ่งจะเสร็จจากการเฉลิมฉลองนะครับการเข้าสู่ปีใหม่นะครับแต่สำหรับการเป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วนะครับการฉลองก็คงมีได้แป๊บเดียวนะฮะจริงๆแล้วจะเสียใจจะดีใจจะฉลองจะร้องไห้เนี่ยสำหรับการเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วเนี่ยมีเวลาให้แป๊บเดียวจริงๆนะครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้มาเนี่ยก็ต้อง นะฮะ วิ่งนะฮะหาลูกค้าหารายได้เพื่อที่จะประคองธุรกิจให้มันเดินหน้าไปต่อนะครับเป็นภารกิจที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆในการเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นผู้ประกอบการนะครับ ทีนี้ ในช่วงเวลาแบบนี้นะครับที่ความผันผวนมันสูงมากนะครับปีที่แล้วเนี่ยเราก็คิดว่า หลังจากเสร็จศึกกับเจ้าโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าแล้วเนี่ยปีนี้น่าจะเปิดมาปีใหม่เนี่ยนะฮะน่าจะได้ลุยกันเต็มที่สักทีนะฮะหลังที่อัดอั้นกันมา2ปีเต็มนะฮะแต่ก็กลับกลายเป็นว่ามีเจ้าสายพันธุ์ใหม่นะฮะโอไมครอนเข้ามาตีตลาดอีกแล้วนะครับมาแย่ง Market Share นะครับเฉพาะเจ้าเดลต้ารายเดียวเราก็แทบแย่แล้วตอนนี้ก็มีโอไมครอนมาอีก ก็สำหรับการเป็นเจ้าของกิจการก็ต้องพลิกตำรากันรายวันเลยทีเดียวนะครับทีนี้สำหรับ EP นี้ครับอยากจะชวนคุณผู้ฟังทุกท่านมาพูดคุยว่าหากเป็น SME ครับ สำคัญมากๆเลยครับโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ผันผวนแบบนี้เนี่ยแหละครับถ้าอยากจะมีกำไรนะครับไม่ได้พูดแค่อยู่รอดนะครับถ้าอยากจะมีกำไร ต้องรู้จัก การทำ budget ครับการทำ budget คืออะไรครับ ไม่ต้องไปคิดไปไกลฮะไม่ต้องไปคิดว่าโอ้โหมันจะต้องตี Excel กันเป็นร้อยบรรทัดอีก10คอลัมน์นะฮะต้องไปดึงข้อมูลจาก ERP ดึงข้อมูลมามากมายไม่ต้องครับ ผมอยากจะให้เห็นภาพง่ายๆแบบนี้เอาแค่งบกำไรหน้าตางบกำไรขาดทุนของเราเนี่ยแหละครับบรรทัดแรกก็เป็นอะไรฮะยอดขายหรือรายได้จากการให้บริการใช่ไหมครับก็ลบกับต้นทุนนะต้นทุนสินค้าหรือเป็นต้นทุน การให้บริการนะฮะก็จะได้กำไรขั้นต้นมาจากนั้นมาก็เอากำไรขั้นต้นเนี่ยมาหักกับค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานใช่ไหมครับเราก็จะได้กำไรก่อนภาษี แล้วก็ก่อนดอกเบี้ยแล้วก็ภาษีนะก็เอามาหักลบดอกเบี้ยหักลบภาษีเราก็ได้กำไรสุทธิบรรทัดสุดท้ายนะครับเอาหน้าตาแบบนี้แหละครับเสร็จแล้วเอาหน้าตานั้นของปีที่แล้วที่ผ่านมาของเราเนี่ยแหละครับซึ่งก็ต้องใกล้ความเป็นจริงนะฮะอาจจะไม่ต้องถูกเป๊ะ 100% ก็ได้ครับแต่อย่างน้อยเราต้องเห็นหน้าตานั้นก่อนที่จะเข้าปีใหม่ซึ่งตอนนี้เข้าปีใหม่ไปแล้วแต่มันเพิ่งเข้ามาไม่เป็นไรนะฮะก็จัดทำไอ้ตัวเลขนี้ออกมาให้ได้แล้วเราก็เอามาไล่ทีละบรรทัดเลยครับเขียนเลยฮะว่าปีนี้แต่ละบรรทัดของเราเนี่ยตั้งเป้าให้มันเป็นอย่างไรนะครับการเขียนตั้งเป้าเนี่ยไม่ใช่ว่านั่งเทียนเขียนอยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่นะฮะมันก็ต้องอิงพื้นฐานความเป็นจริง ยกตัวอย่างรายได้นะครับหรือยอดขายเนี่ยนะเราตั้งเป้าโตสัก 20% อย่างเงี้ยเป็นไปได้นะบางท่านอาจจะเก่งหน่อยบอกโต2เท่า 100% โอเคแต่อยู่ดีไปเขียนโต10เท่าเนี่ยถ้ามันไม่มีปัจจัยมาสนับสนุนเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่านั่งเทียนแบบโอ้โหระเบิดระเบ้อเลยนะครับ อย่างยอดขายสมมุติโต 20% เวลาผมทำเนี่ยนะฮะ ยอดขายโต 20% ผมจะไม่มโนอย่างเดียวครับผมจะไล่แยกรายการเลยฮะอย่างบริษัทผมเนี่ยมีสินค้าหลายรายการนะฮะผมจะไล่เป็นราย item เลยฮะ item นี้ขายที่ช่องทางนี้จะขายได้กี่ชิ้นนะฮะแล้วก็เอา ราคาขายโดยเฉลี่ยเนี่ยไปคูณเข้าไปก็จะได้รายได้ออกมาใช่ไหมฮะทำอย่างเงี้ยทุกตัวสินค้าครับมีเป็นร้อยกี่ร้อยหรือเป็นพันตัวก็ต้องทำครับ เพื่อให้มันได้ตัวเลขที่มันใกล้เคียงความเป็นจริงจริงๆไม่ใช่ว่าเรามโนออกมา เพราะจริงๆแล้วนะฮะ พอคุณไปคิดว่า 20% ถ้าคุณใส่ detail จริงๆ 20% อาจจะเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำ เพราะคุณรู้ทั้งรู้อยู่ตลาดมันไปไม่ได้หรือว่าคุณใส่ 20% นะพอคุณคำนวณมาโอ้โห จริงๆมันโตได้มากกว่านั้นอีก 30% 50% ก็ยังได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น ต้องอย่า สร้างหลุมพรางให้ตัวเองนะซึ่งผมอยากจะบอกว่าไอ้ budget เนี่ยนะฮะมันคือหลุมพรางขนาดใหญ่ที่สุดของผู้ประกอบการแล้วก็ SME พอไม่ทำ budget มันก็อาศัยความเก๋านะครับแล้วก็บรรทัดแรกคือยอดขายเนี่ยนะเวลาใครมาถามว่าปีหน้าคิดว่าเป็นยังไงโอ้เราก็มโนของเราไปเนี่ยนี่แหละคือหลุมพรางขนาดใหญ่ของการเป็นผู้ประกอบการนะครับเราคิดของเราเองแต่พอมาเรามาทำจริงๆปั๊บเนี่ยนะฮะนัวๆอยู่กับหน้างานเจอ detail งานลูกน้องคนนี้เข้ามาลูกค้าคนนั้นบอกเอาอย่างนี้นะซัพพลายเออร์บอกเปลี่ยนแบบนั้นลืมหมดแล้วครับไอ้ที่เราเก๋าๆคิดว่าทุกอย่างจำได้เนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างของผมเองครับ การทำ budget เนี่ยเมื่อก่อนผมก็ไม่ได้ทำเหมือนกันนะฮะขณะผมอยู่บริษัทใหญ่ๆมาเนี่ยผมก็ทำตอนเป็นลูกจ้างเนี่ยก็โหทำวินัยดีมากเลยครับเพราะว่าต้องส่งเจ้านายถูกไหมฮะแต่พอมาทำเองปั๊บเนี่ยทำบ้างไม่ทำบ้าง สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นหลุมพรางใหญ่ที่สุดนะฮะก็คือความเก่าครับ ผมเนี่ยที่บริษัทผมเนี่ยมีสินค้าหลายตัวถูกไหมครับ ต้นทุนเนี่ยมันก็ไม่ได้ผันผวนขึ้นลงแบบหลายเปอร์เซ็นต์เหมือนพวกสินค้า commodity พวกข้าวพวกยางพาราแบบนี้ใช่ไหมฮะเนื้อสัตว์เนี่ยมันไม่ได้เหวี่ยงแบบนั้น งั้นผมก็คิดว่าก็ยังไงกำไรมันก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละเพราะต้นทุนไม่ได้เหวี่ยงเนี่ยถูกไหมฮะ แต่ขายไปขายมาเอ๊ะ ชักไม่เห็นกำไรฮะเงินก็ไม่เหลือออกมาปันผลเลยกำไรก็เริ่มไม่เห็น เงินก็เริ่มหมุนไม่ทันแล้วเฮ้ยมันต้องมีอะไรแปลกๆแล้วนะฮะก็เลยพยายามไปขุดข้อมูลครับพอขุดข้อมูลออกมาเนี่ยมานั่งเรียงกันแต่ละปีแต่ละปีเพราะว่าไอ้ต้นทุนมันไม่ขยับจริงอยู่ฮะ แต่ราคาขายเนี่ย เนื่องจากมันแข่งขันกันเยอะคู่แข่งมันก็เข้ามาถูกไหมฮะมันไม่มีตลาดไหนที่เราแข่งเราขายของเราไปคนเดียวตลอดกาลเราไม่มีหรอก พอตลาดมันเราขายได้มากขึ้นมันก็จะดึงดูดคู่แข่งเข้ามาโดยอัตโนมัติเป็นไปตามหลักทางเศรษฐศาสตร์ปกติเลยนะฮะ พอคู่แข่งเข้ามามากขึ้นเนี่ยราคาขายครับมันลดลงเรื่อยๆเพราะมันต้องแข่งขันกัน ไอ้ผมเนี่ยมัวแต่โฟกัสเฉพาะต้นทุนเนี่ยฮะ พอราคาขายลดเราก็ใช้ความเก๋าก็คิดว่าลดได้ไม่เป็นไรลดไปยังไงก็ยังมี margin ยังมีกำไรอยู่ลดไปเรื่อยๆครับขายไปขายมาขาดทุนไม่รู้ตัวฮะ เนี่ยแหละครับพอไม่ทำ budget มันเป็นแบบนี้ พอราคาขายลดขายไปขายมาแล้วสินค้ากี่ตัวล่ะครับที่มันเป็นแบบนี้ถึงว่าสุดท้ายไม่มีกำไรก็เลยต้องมารื้อข้อมูลใหม่หมดเลยครับมานั่งจัดเรียงข้อมูลใหม่นั่งคุยกับทีมงานแล้วกว่าทีมงานจะเข้าใจด้วยฮะเพราะเขาก็คุณก็ให้เขาทำผมก็ให้เขาทำมา 3-4 ปีก็ทำอยู่แบบนี้ไม่เคยบอกเขามันมีปัญหาวันนี้มาบอกว่าโอ้โหฟ้าจะถล่มดินจะทลายบริษัทจะเจ๊งใครก็จะไปเชื่อแต่ความเป็นจริงมันเกิดขึ้นแล้วครับว่า ก็เพราะไม่ทำ budget ไม่เคยทำกำหนดค่าตัวแปรต่างๆเอาไว้ฮะเราขายตามความเคยชินของเราไปหมด สุดท้ายกำไรไม่เหลือทำงานฟรีกันมาตั้ง 3-4 ปีไม่รู้ตัวจริงๆไม่ได้ฟรีด้วยทำงานและแถมตังค์ด้วยเพราะขายไปแล้วมันขาดทุน นะฮะ ก็ต้องไปไล่ใหม่หมดครับต้องไปนั่งไล่ต้นทุนกันใหม่คือไอ้ต้นทุนที่มันเท่าเดิมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้นทุนมันชาวบ้านเขาซื้อราคาถูกกว่าผมไปตั้งนานแล้วแต่ผมไม่รู้ตัวไงเพราะผมก็คิดว่าก็ขายได้ แล้วพอไม่ได้จัดทำ budget ก็ไม่รู้ว่าไอ้ต้นทุนเท่านี้เนี่ยสุดท้ายราคาขายมันลด margin ไม่เท่าเดิมแต่ค่าใช้จ่ายต่างๆมันสูงขึ้นนะไม่ใช่บอกว่าเท่าเดิมนะเพราะอะไรฮะ คุณก็ต้องจ้างคนเพิ่มขึ้นใช่ไหมออฟฟิศก็ต้องขยายเงินเดือนก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วยแต่ละคน สุดท้ายไอ้ต้นทุนมันเพิ่มขึ้นเสมอไงนะแต่ราคาขายไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่ต้นทุนนะเท่าเดิม แต่ต้นทุนการบริหารจัดการนะสูงขึ้นสุดท้ายครับมันก็ขาดทุนเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกเลยถูกไหมฮะแต่เราไม่รู้นี่คือหลุมพรางใหญ่ๆที่ผมอยากจะให้ SME ทุกท่านเนี่ยมาฟัง EP นี้จริงๆเลยนะฮะหลายท่านผมก็เชื่อว่าอาจจะอยู่ในช่วงเวลาแบบนี้แบบผมก็ได้แต่หลายท่านอาจจะเรียกว่าเคยผ่านมาแล้วนะฮะมีประสบการณ์แล้วก็มีความรู้ก็คงรู้เรื่องการจัดทำ budget เพราะฉะนั้นใน EP นี้ครับอยากจะเปิดเอาข้อนี้ก่อนนะฮะแล้วก็เอาบรรทัดแรกนี้ก่อน ที่มาของการจัดทำ budget คือถ้าไม่ทำเราจะไม่เห็นฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทเราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง กำไรหรือจะขาดทุนกันแน่เล็งอะไรไม่ได้เลยนะครับแล้วก็บรรทัดแรกเนี่ยสำคัญมากนะฮะ นั่งเทียนแต่ต้องนั่งเทียนแบบเอาพอประมาณไม่ใช่นั่งเทียนแบบยกเทียนพรรษามาทั้งวัดเลยนะฮะ มโนไปเลยว่าเราจะต้องขายได้เท่านั้นเท่านี้ต้องตีตารางเลยครับใส่ detail ให้ชัดเจนใส่ราคาขายต้นทุนให้ชัดเจนนะฮะเพื่อให้ได้มาซึ่ง กำไรขั้นต้นครับพอได้กำไรขั้นต้นที่มันใกล้เคียงความเป็นจริงอันนี้แหละฮะเริ่มจะทำให้เราเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์การจัดทำ budget แหละ นะครับเดี๋ยวขอมาต่อใน EP ต่อๆไปแล้วกันนะฮะว่าสำหรับการเป็น SME อยากจะสำเร็จและมีกำไรต้องรู้จักการจัดทำ budget เป็นอย่างไร ติดตามกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี